และแม้ว่าเวทีค้นฟ้าคว้าดาวจะได้นักร้องสาวคนใหม่มาประดับวงการนะคะ แต่ทางด้านแก้มวิชญานีเดอะสตาร์หญิงคนแรกของเมืองไทยก็บอกว่าไม่หวั่นว่าใครจะมาแทนที่เธอค่ะ
สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เข้าประกวดหญิงคนแรกของเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว ที่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์มาครองได้สำเร็จสำหรับนักร้องสาวเสียงคุณภาพแก้มวิชญานี ล่าสุดมีสาวน้อยวัย สิบห้า มาตั้งระดับดาว เดินตามรอยเท้าพร้อมเปิดบันทึกหน้าใหม่เป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุด งานนี้สาวแก้มเลยหนีไม่พ้นที่จะถูกจับตา ว่ากลัวคลื่นลูกใหม่มาแรงซัดคลื่นลูกเก่าบ้างหรือไม่ซึ่งเจ้าตัวนอกจากจะตอบด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจว่าไม่หวั่นเพราะเรื่องแบบนี้ไม่มีใครแทนที่ใครได้แล้ว ยังเอ่ยปากแสดงความยินดีอีกด้วยค่ะ
วันนี้ได้มาแสดงความยินดีนะคะกับน้องน้องที่ได้รับรางวัลนะคะมาตังวันนี้นะคะดีใจมากๆที่ได้เหมือน ได้ทายาทได้คลายตะขาบให้กับเดอะสตาร์หญิงคนที่สองของเมืองไทยนะคะหลังจากที่เรารอมานานเจ็ดปีเห็นแววมาทางเราเลยในในในจุดนี้คือคือด้วยความที่น้องร้องสไตล์ คล้ายๆเราคือโชว์พลังอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาเขาเต็มที่ด้วยแล้วเขาอายุเท่านี้เขาทำได้ขนาดนี้ยิ่งโตไปเรื่อยๆเขาจะยิ่งพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะตัวตายตัวแทนใช้คำน่ากลัวมากค่ะคุณดิฉันยังไม่ไปไหนค่ะดิฉันยังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนดิฉันไม่ไปไหนค่ะบอกเลยไม่หวั่นนะถ้าไม่ไม่มันแทนกันไม่ได้อยู่แล้วทุกคนไม่งั้นเดอะสตาร์ผู้ชายก็ต้องแทนกันหมดแล้วถูกไหมคะเพราะว่าทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ เราก็มีเก้าอี้ของเราแล้วเราก็สร้างเก้าอี้ให้อีกตัวอืม
ความจริงแล้วนะคะในปัจจุบันมีคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาประดับวงการมากมายเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ได้ด้วยความสามารถล้วนๆเลยซึ่งสาวแก้มนั้นมีความสามารถเต็มเปี่ยมรับประกันว่าไม่มีทางโค่นเก้าอี้แชมป์ลงไปได้อย่างแน่นอน
ค่ะ อืม ถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะ